สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนะคะ หมอการหมอยาสมุนไพรไทยนะคะ วันนี้หมอการก็จะมาบอกนะคะ บอกเล่านะคะ เกี่ยวกับสรรพคุณของผักปังค่ะเพื่อนๆเนาะ นี่ค่ะ ผักปังก็จะมีสองชนิดนะคะ มีชนิดแดงกับชนิดขาวค่ะ ที่อยู่ในมือของหมอการตอนนี้นะคะ จะเป็นผักปังขาวนะคะเพื่อนๆเนาะ นี่ค่ะ ยอดเขาก็จะอวบมากค่ะ ใหญ่ใหญ่มากเลยนะคะ ค่ะใบของเขานะคะเพื่อน เนี่ยค่ะ คือผักปังนะคะอวบใหญ่มากเลยค่ะ ผักปังนะคะ ผักปังเป็นไม้เลื้อยนะคะ มีสองชนิดคือขาวกับแดงนะคะ สรรพคุณเหมือนกันนะคะ ลำต้นนะคะลำต้นรสเย็นสรรพคุณแก้พิษฝีแก้อักเสบค่ะ ใบนะคะใบ รสเย็นเบื่อนะคะสรรพคุณแก้กากเกลื่อนนะคะ ดอกรสเย็นเบื่อนะคะสรรพคุณแก้ แก้เกลื่อนค่ะ รากรสเย็นเบื่อนะคะสรรพคุณ แก้โรคผิวหนัง แก้รังแคแก้ท้อง ผูกนะคะแก้ท้องผูกคือตัวของผักปังนะคะเขาจะเป็นเมือกนะคะเป็นเมือกลื่นๆเนาะเวลาคนที่มีอาการท้องผูกอะค่ะเขาก็จะไปใส่กับแกงหน่อไม้หรือว่าแกแกงเลียงนะคะแกงเลียงก็ได้เนาะใส่แกงเลียงแล้วก็บางคนเขาก็จะไปลวกค่ะไปลวกกินกับน้ำพริกนะคะเพราะว่าตัวที่มันเป็นเป็นเป็นเมือกเมือกอะค่ะแต่ที่มันลื่นๆเนี่ยค่ะมันจะช่วยลดอาการให้เราท้องท้องผูกได้นะคะเพื่อนๆเนาะ ทีนี้มันก็ ทำให้เราแบบระบบขับถ่ายของเราดีขึ้นนะคะระบบขับถ่ายคนไหนที่มีปัญหาเรื่องระบบขับถ่ายยากหรือว่าท้องเราผูกเนาะท้องผูกเราก็ใช้ตัวนี้นะคะเพื่อนๆเนาะประกอบเป็นอาหารใส่กับแกงเลียงหรือว่าเป็นลวกกินกับน้ำพริกปลาทูลวกกินอันจิ้มแจ่วก็ได้เนาะค่ะเนาะลวกกินกับอันป่นปลาทูกับแจ่วปลาแดกบองบ้านเฮาก็ได้ค่ะกับป่นปลาป่นหยังได้เบิดนะคะเพื่อนๆเนาะ นี่ค่ะ เพิ่นก็อันต้นใหญ่ค่ะอวบเนาะถ้าเป็นชนิดสีแดงมันก็สิรู้สึกว่าจะจะต้นน้อยกว่านี้ค่ะ สีขาวนี่มันก็สิอวบใหญ่ค่ะเนาะลำของเพิ่นนี่มันก็ มันก็สิอวบนะคะงามคักค่ะค่ะเพื่อนๆเนาะงามคักอยู่ สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่ติดตามรับชมรับฟังฝากกด Subscribe นะคะเป็นกำลังใจให้หมอการด้วยนะคะ เพื่อที่หมอการจะได้มีกำลังใจนะคะที่จะได้ทำคลิปต่อไปขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมรับฟังในขณะนี้นะคะขอให้บุญรักษานะคะขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆนะคะ เอ่ออยู่รอดปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวงนะคะไปเหนือไปใต้ขึ้นรถลงเรือก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยขอให้โชคดีทุกทุกท่านขอบคุณเด้อจ้าสวัสดีค่ะ